เพราะอะไรตกลงข้าวในโกดังสองโกดังที่สุรินทร์ได้ถูกส่งไปที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้ว
ค่ะ
เมื่อวานนี้ยืนยันใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะมีการตรวจสอบขั้นตอนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้สักนิดหนึ่ง อ่ะท่านผู้ชมเอาเรื่องข้าวก่อนเลยเพราะเราสืบเนื่องมาจากช่วงท้ายเมื่อสักครู่
อ่ะ
เมื่อวานนี้
นี่ไง
รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์คุณหมอบัลลังก์อุปพงษ์ท่านบอกเลย ส่งตัวอย่างข้าวหนึ่งทศวรรษสิบปีมาที่สำนักคุณภาพและปลอดภัยอาหารของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อตรวจคุณภาพแล้ว โดยจะตรวจตามมาตรฐานที่เรียกว่า เอส โอ พี เช่น
ดูโลหะหนัก ดูสารอินทรีย์ทั้งที่เป็นพิษและไม่เป็นพิษค่ะ
อืม
แล้วก็สารยาฆ่าแมลงทุกพารามิเตอร์ อย่างน้อย สองร้อย กว่าสาร
อืม
ก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจนะคะแต่เบื้องต้นเนี่ยจะดูคุณภาพอาหารทุกชนิดเลย
เบื้องต้น
ก็คือโลหะหนักเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย ยาฆ่าแมลงหรือวัตถุเจือปน พวกพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะดูตามมาตรฐานก่อนตัวอย่างที่ส่งมาหลายกระสอบเลย
แล้วก็จากหลายสถานที่เก็บจะวางข้าวปูเรียงตามโต๊ะ แล้วก็จะเลือกเป็นกลุ่มๆตามวิชาการค่ะว่าจะตรวจสารอะไรอย่างไรบ้างจำนวนเท่าไหร่
เมื่อถามว่าข้าวที่ส่งมาตรวจหน่วยงานไหนส่งมา
คุณหมอบัลลังก์ท่านรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกยังไม่เห็นหนังสือนะ ว่าหน่วยงานไหนส่งมา
แต่เห็นข้าวแล้วใช่ไหม
เห็นว่ามีตัวอย่างส่งมาตรวจ ผลออกมายังไงก็จะรายงานผู้บังคับบัญชา แล้วก็จะแจ้งไปยังผู้ส่งตรวจ น่าจะใช้เวลา
ใช้เวลาเท่าไหร่
หนึ่งสัปดาห์ค่ะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ตามที่รัฐมนตรีสาธารณสุขระบุไว้
แปลว่าตอนนี้เป็นทางการกรมวิทยาศาสตร์การข้าว กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ขออภัย มันไม่มีกรมวิทยาศาสตร์การข้าว ขณะที่เมื่อวานย้อนกลับไปฟังคุณภูมิธรรมซึ่งมีความดุเดือดซึ่งเจ้าตัวบอกไม่ได้โกรธแต่ เดือดหมายถึงอารมณ์ของการสัมภาษณ์ย้อนไปสักนิดนึงเดี๋ยวจะไปได้ว่ากันต่อ คุณภูมิธรรมเนี่ยบอกเลย ประเด็นที่เกิดขึ้น ระดมคนหลายภาคส่วนไปที่โกดังที่เก็บข้าวสิบปีอย่างที่ทราบ ผู้ส่งออกโรงสีธุรกิจเขาเป็นหมื่นล้านเขาจะมานั่งโกหกธุรกิจเขาพังเหรอ คนออกมาพูดไม่มีความรู้ เท่ากับให้ข้อมูลเท็จในระบบคอมพิวเตอร์นั้นเนี่ยถ้ายังไม่หยุดคิดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงไปจัดการเหมือนจะไปฟ้อง ขณะเดียวกัน ยืนยันเลยว่ากรณีที่เกิดขึ้น ถ้าข้าวดีก็ขายราคาดีถ้าข้าวเน่าจริงก็ขายตามสภาพไม่มีอะไรต้องปิดบัง ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปว่าผู้ส่งออกกับโรงสีเขาบอกเอามาขัดสีแล้วก็ทานได้ ไอสารรวมข้าว ไม่ใช่อย่างที่คนมาวิจารณ์กันเลอะเทอะ มันไม่มีผลขนาดนั้นมันจะหลุดออกไปตามกระบวนการ ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ขัดข้องถ้าจะไปยื่นตรวจสอบหน่วยงานไหนตรวจสอบพร้อมเลยทุกที่แต่ขอให้พูดตรงๆอย่าพูดพร่ำเรื่อยเปื่อยพร่ำเพรื่อจนกระทั่งตอนนี้
ศักดิ์ศรีข้าวไทยจะไม่เหลืออยู่แล้วสะใจหรืออยากจะให้ยุติเรื่องนี้เพราะว่ามันมีเรื่องที่ต้องไปจัดการอีกมากอยากจะปิดตำนานเรื่องนี้ก็ให้ดำเนินไปในสิ่งที่มันควรจะเป็น
คุณภูมิธรรมบอกกระบวนการตรวจสอบโปร่งใสไม่ได้ไปย้อมแมวพูดกันไปเรื่อยเอาจินตนาการที่คิดไปอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นการทำลายข้าวไทยทำลายประเทศสะใจเหรอครับ
เมื่อคืนคุณหมอวรงค์บอกว่าไม่มีตราไม่มีอะไรมีหมดเลยนะครับไปดูภาพจากสื่อที่ถ่ายได้นะครับไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังผมอยากให้คนวิจารณ์นะวิจารณ์บนฐานข้อเท็จข้อเท็จจริงไม่ใช่อยู่ๆก็นั่งคิดไปเองหรืออยู่ๆก็เอาเรื่องราวสร้างนิยายในอากาศแล้วก็มาพูดนี่มันไม่เป็นประโยชน์ผมจะบอกว่าข้าวเนี่ยเป็นสินทรัพย์ของประเทศไทยการอยู่ๆออกมาด้อยค่าเขาโดยไม่รู้ข้อเท็จจริงเนี่ยมันเท่ากับทำลายเศรษฐกิจทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศไทยคนจะมาซื้อเนี่ยเขาจะยอมมาซื้อข้าวเน่าหรือครับ ธุรกิจเขาเป็นหมื่นหมื่นล้านเขาจะมานั่งโกหกแบบนี้แล้วเพื่อทำให้เขาธุรกิจเขาพังแล้วเขาไม่สามารถขายได้อีกหรือครับแล้วที่ออกมาพูดเนี่ยไม่มีความรู้เนี่ยอย่างเงี้ยมันเท่ากับมันให้ข้อมูลเท็จเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับผิดกฎหมายแต่ว่าผมเนี่ยคิดว่าเจตนาคงไม่มีอะไรผมถึงยังไม่ได้ฟ้องแต่ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วยังไม่หยุดเนี่ยผมคิดว่าท่านก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาคงต้องไปจัดการให้มันเหมาะสมนะครับนี่ไม่ใช่คำขู่แต่ว่าอย่าด้อยค่าข้าวประเทศเอ่ยอย่าอย่าด้อยค่าประเทศไทยเลยเพราะว่ามันจะกระทบกระเทือนระยะยาวผมไม่ได้คิดว่าจะต้องไปฟอกข้าวเน่าข้าวเสีย ถ้าข้าวออกดีก็ขายดีราคาดีถ้าข้าวมันเน่าจริงมันก็ขายตามสภาพเอาจินตนาการทั้งนั้นที่คิดไปอย่างนี้ท่านตั้งใจไม่ตั้งใจก็ตาม มันเป็นการทำลายข้าวไทย มันเป็นการทำลายประเทศมันด้อยค่าท่านสะใจเหรอครับคุณหมอวรงค์อยากทำแบบนี้เหรอครับหรืออีกหลายๆคนอยากทำแบบนี้เหรอครับมามาจูงมือผมแล้วไปพิสูจน์นะครับถ้าไม่ใช่ แล้วก็สามารถเข้าสู่กระบวนการได้คุณต้องรับผิดชอบมากกว่านี้ สารสารอลูมิเนียมฟอสไฟด์เนี่ย เป็นสารที่เขาใช้รมข้าวไม่ใช่สารที่เอามาพูดกันให้เลอะเทอะสารตัวนี้เนี่ยเป็นสารที่ยอมรับกันทั่วโลกในประเทศไทยก็ใช้มันไม่มีผลอะไรที่ต่อชีวิตผู้คนส่วนในตัวอัลฟาท็อกซินเนี่ยนะครับก็คือตัวที่มันเกาะติดอยู่กับรำข้าวข้าวเปลือกแล้วเวลานี้มันอาจจะมีเกาะติดอยู่ที่ข้าวสารบ้างนะครับกระบวนการสีข้าวเขาต้องเอาข้าวเนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการเสร็จแล้วเขายังแยกข้าวหักข้าวดีออกจากกันขัดสีฉวีวรรณไอ้สิ่งที่มันเคลือบอยู่มันก็จะหายไปอีกเยอะแยะเลยผมทานข้าวไปสามชานผมก็เป็นคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บติดตัวก็ไม่กล้าไม่กล้าทานข้าวมากก็ทานกับข้าวแต่ข้าวก็กินอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยสองจานนะครับจะเอาพิสูจน์อะไรครับยังมีปัญหาอะไรครับ ยังทำลายประเทศไทยไม่พอหรอครับ
แสดงว่าอย่างนี้กระทรวงพาณิชย์เราจะไม่มีการส่งให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบใช่ไหมครับกรณีที่
คือผมกำลังจะบอกว่าโดยโดยโดยสิ่งที่เป็นจริงขณะนี้กระบวนการเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นในท่ามกลางที่มีการประมูลอยู่แล้วแต่ถ้ามีปัญหามากจริงๆจนกระทั่งต้องอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ขัดข้องเลยนะครับหรือท่านไปยื่นก็ได้นะครับแต่อย่ามาอยู่เอาข้าวไหนก็ไม่รู้มาใส่กระบวนการที่คุณไปตรวจเอากระบวนการมาตรฐานมาตรวจครับไม่ใช่เป็นนายนู้นนายนี่อาจารย์นู้นอาจารย์นี้เนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่นะครับ ข้าวไม่ได้เอาออกมานะครับมีแค่สองถุงที่ให้คุณกิตติกับคุณสรยุทธเท่านั้นเห็นว่าเป็นสื่อจะได้ทานและจะได้เข้าใจนะครับไม่ใช่มานั่งฟังจากคนอื่นแล้วไปวิจารณ์ผมก็ส่งให้เท่านั้นเองข้าวเป็นข้าวหลวงครับถ้าจะเอาออกไปมันต้องมีกระบวนการจริงๆเอาออกมานั้นผิดกฎหมายทั้งนั้นแต่ผมไปกับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็เอาตรงนี้ออกมาเพื่อจะให้มีการพิสูจน์ทราบเพราะนั้นผมทำตามกระบวนการได้แต่คนอื่นๆเที่ยวไปเอาข้าวนู้นข้าวนี้มาเอาข้าวที่ไหนมาก็ไม่รู้อะนะครับมาขอให้มันเป็นทางการครับแล้วก็ให้หน่วยราชการที่เขาเกี่ยวข้องอาจจะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือใครก็ได้มาเอาแล้วก็ไปพิสูจน์ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมพร้อมพิสูจน์ผมไม่ได้ปกป้องข้าวเน่าแต่ถ้ามันเน่าก็จะขายไปเป็นราคาข้าวเน่าแต่ผมไปกินแล้วมันดีอะถ้าอยู่ๆที่ผมกินได้แล้วมันขายได้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทเนี่ยแล้วจะไปขายห้าบาทเหมือนอย่างที่เคยขายเนี่ยมันได้เหรอครับมันดีเหรอครับไม่ได้โมโหนะทั้งหมดเนี่ยแต่พูดจากอารมณ์และใจจริงของมันขึ้นใช่มันมีปัญหาเลยครับเวลาขายข้าวได้ราคาแล้วเนี่ยแล้วพิสูจน์ว่ามันไม่เน่าเนี่ยมันจะไปกระทบกระเทือนใครเหรอครับหรือหมอวรงค์ดีก็ดีหรือใครก็ดีเนี่ยปกป้องสิ่งที่ตัวเองเคยทำผิดไว้เหรอครับ
ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หมอวรงค์ประธานพรรคไทยภักดีอัดคลิปโต้ทันที ขอให้คุณภูมิธรรมใจกว้าง เชิญทุกภาคส่วนไปตรวจสอบข้าวที่ว่านี้เถอะ
เพื่อรักษาเกียรติของข้าวไทยค่ะ ถ้าจะเชิญตัวคุณหมอวรงค์ไปด้วยก็ยินดีนะคะ จะได้ชัดเจน แล้วก็ย้อนค่ะบอกถ้าตรวจสอบไม่เคลียร์ไม่โปร่งใสพวกคุณต่างหากละที่ทำลายภาพลักษณ์ของข้าวไทย
แล้วก็ทิ้งท้ายอีกต่างหากนะ
ที่จะไปฟ้องเนี่ยฟ้องปิดปากใช่ไหมไม่ใช่นักประชาธิปไตย
อืม ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้มีรายงานว่าเว็บไซต์ Business Today รายงานว่ามีความกังวลและความกลัวเพิ่มมากขึ้นในไนจีเรีย ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดของแอฟริกา เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ข้าวเก่า สิบ ปีของไทยอาจจะเข้าสู่ตลาดไนจีเรียและตลาดแอฟริกาหรือไม่ รายงานเขาอ้างอิงระบุว่า
เขาบอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ยวางแผนที่จะเปิดประมูลข้าว หนึ่งแสนห้าหมื่น กระสอบที่ถูกเก็บเอาไว้ในโกดังมานาน สิบ ปี ซึ่งคาดว่าจะขายได้มูลค่าประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท ซึ่งนับตั้งแต่การประกาศแบบนี้ของทางการไทย ชาวไนจีเรียเนี่ยใช้สื่อโซเชียลมีเดียแสดงความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากข้าวเหล่านี้นะคะ นั่นก็คือสุขภาพของผู้คน ถ้าในที่สุดแล้วข้าวเหล่านี้ถูกส่งมาที่แอฟริการวมถึงไนจีเรีย
ในแพลตฟอร์ม X นี่มีการโพสต์ถามจากชาวไนจีเรียเป็นต้นว่า
สิบปีแล้วมันจะยังมีสารอาหารหลงเหลืออยู่หรือ
อีกคนหนึ่งบอกว่า
นี่มันเป็นเรื่องน่าอายและฉันมั่นใจว่าข้าวบางส่วนมันต้องมาจบอยู่ที่ไนจีเรีย
อีกคนหนึ่ง
ตามปกติแล้วแอฟริกาก็เป็นเหมือนพื้นที่ทิ้งขยะอย่างสมบูรณ์แบบ
อันนี้หมายถึงใน X หรือ Twitter
ที่เขาแสดงความคิดความเห็นกันค่ะ
ขณะที่รายงานของ Business Today ยังอ้างผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยด้านอาหารและผู้อำนวยการบริหารศูนย์วิเคราะห์และควบคุมวิกฤตและอันตราย เจมาร์ทระบุว่ายังไง
ข้าวเก่าอายุ สิบ ปี สารอาหารจะเหลือเป็นศูนย์ค่ะ สารอาหารต่างๆมันจะหมดไปไม่มีเหลือ แต่สารพิษกับสารเคมีอันตรายอาจจะตกค้างอยู่เป็นจำนวนมาก ขึ้นอยู่กับชนิดของสารเคมีที่ใช้ในโกดังเพื่อที่จะเก็บรักษาข้าวเอาไว้ตลอด สิบ ปี
เจมาร์ทเนี่ยระบุว่า
การเก็บเมล็ดข้าวได้นานที่สุดเนี่ยไม่ควรจะเกิน ห้า ปีค่ะ แล้วก็บอกว่าน่าเสียดายที่ข้าวเหล่านี้จะหาหนทางเข้าสู่ไนจีเรียได้ในที่สุด เพราะว่าพรมแดนของไนจีเรียเต็มไปด้วยช่องโหว่ ก็เรียกร้องให้รัฐบาลไนจีเรียเนี่ยเร่งดำเนินการเพื่อที่จะรับประกันว่าข้าวเหล่านี้จะไม่เข้ามาสู่ไนจีเรียเมื่อมีการประมูลค่ะ ซึ่งการส่งออกข้าวเหล่านี้เนี่ยมันจะมีหมายเลขเรือที่ใช้ในการติดตามได้
กลายเป็นว่าจะเป็นเรื่องการลักลอบเลยเหรอ
อืม
ขณะเดียวกันมีศาสตราจารย์ด้านวิทยาศาสตร์อาหารจากมหาวิทยาลัยการเกษตรของไนจีเรียชื่อมิสเตอร์ชิตโต อากินเยมี่บอกว่ายังไง
ความปลอดภัยของอาหารเนี่ยมันจะมีปัจจัยอยู่ สอง ประการนะคะ หนึ่ง ก็คือวิธีการจัดเก็บกับ สอง คือชนิดของสารเคมีที่ใช้เพื่อการเก็บรักษา เขาบอกธัญพืชเนี่ยเก็บเอาไว้ได้เป็นระยะเวลานานก็จริง แต่สังเกตว่าผู้คนมักจะไวต่อผลิตภัณฑ์อาหารที่เก็บเอาไว้ยาวนานแบบนี้ อย่างเช่น
เช่นข้าว
ข้าว เมื่อเก็บเอาไว้นานข้าวก็จะไม่ใช่สินค้าพรีเมียมค่ะข้าวเหล่านี้จะไม่ใช่สินค้าพรีเมียม
อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นประเทศในทวีปแอฟริกา ถือเป็นจุดหมายปลายทางหลักของข้าวไทยจุดหนึ่ง
เนื่องจากปริมาณการซื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ
ปริมาณผู้นำเข้าสิบอันดับแรกที่นำเข้าข้าวจากประเทศไทยในปีหกหกคือปีที่แล้วอันดับหนึ่งคือแอฟริกาใต้
มีเซเนกัล แคเมรูน โมซัมบิก โกดิวัว
นั่นเอาไนจีเรียอยู่ไหนอะ ฮะ
รองลงมาก็จะเป็นซิมบับเว แอลจีเรีย แองโกลา
แองโกลาเบนิน
และโตโกค่ะ
เอาก็ไม่ติดสิทธิ์ลำดับสิ หรือยังไงอ่ะ อันนี้เป็นกรณีเว็บไซต์ Business Today เขาอ้างอิงข้อมูลแบบนี้ ก็ตามกระดูกันละกันเรื่องข้าวเนี่ยท่านผู้ชมฮะ และว่ากันต่อ